สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้ค่ะกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างราคาพลังงานนะคะเพราะว่าวันนี้นะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะโครงสร้างราคาพลังงานเป็นยังไงมาได้อย่างไรราคานี้นะผู้ที่รู้จริงในเรื่องนี้แล้วจะให้ท่านได้เข้าใจกันอย่างง่ายๆนะคะก็คือท่านรองปลัดกระทรวงพลังงานนะคะท่านดรธวรสูตบุตรจะมาบอกกล่าวทุกๆท่านในช่วงหน้าค่ะ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตทเชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ท่านผู้ชมคะรายการพลังงานของเราวันนี้นะคะได้รับเกียรติอย่างยิ่งค่ะจากท่านรองปลัดกระทรวงพลังงานนะคะท่านดรธวรสูตบุตรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเรียนถามท่านรองปลัดนะคะพอพูดถึงเรื่องของโครงสร้างราคาพลังงาน
ครับ ครับ
อยากให้ท่านเล่าให้ประชาชนได้ฟังแบบง่ายๆนะคะว่ามันคืออะไรแล้วมันคิดกันยังไงคะโครงสร้างราคาพลังงานทุกวันนี้
ครับโครงสร้างราคาน้ำมันเนี่ยครับชัดๆเลยก็คือมีสามก้อน
ค่ะ
นะครับซึ่ง ราคาน้ำมันก็จะประกอบด้วยหนึ่งตัวเนื้อน้ำมัน สองคือภาษี สามคือกองทุน นะง่ายๆเลยหนึ่ง
กองทุน
สอง สาม
ค่ะ
เนื้อน้ำมันภาษีกองทุน นะครับและโดยหลักแล้วถ้าเป็นน้ำมันที่ใช้ในภาคขนส่งเนี่ย การเก็บภาษี หรือการเก็บกองทุนก็ควรจะอยู่ในระดับที่ ใกล้เคียงกันนะครับไม่ควรทำให้เกิดส่วนต่างจนซะจนทำให้เกิดการบิดเบือนการใช้ นะครับเพราะฉะนั้นนโยบายการปรับโครงสร้างราคาน้ำมันของของนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านดรณรงค์ชัยอัครเสนีเนี่ยท่านต้องการส่งสัญญาณชัดว่า หนึ่ง การเก็บภาษีก็ควรจะให้ทั่วถึงกันนะครับคือถ้าเบนซินเก็บห้าบาทกว่า ดีเซลก็ควรจะเก็บบ้างนะครับนะครับปัจจุบันก็เก็บที่สามบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับสมัยก่อนไม่เก็บเลยนะครับ
ต่างกันเหลือเกิน
ต่างกันลิบลับอย่างนี้นะฮะ
อืมค่ะค่ะ
นะครับส่วนกองทุน ที่เป็นส่วนที่สามเนี่ยก็จะเป็นตัวที่สร้างส่วนต่างราคาเฉพาะส่งสัญญาณเรื่องพลังงานทดแทนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือก้อนที่หนึ่ง นะก้อนที่หนึ่งก็คือตัวเนื้อน้ำมัน
ค่ะ
นะครับปัจจุบันท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยมีนโยบายชัดว่าตัวเนื้อน้ำมันเนี่ยก็ควรจะมี เคลื่อนไหวความเคลื่อนไหวของราคาเนี่ยตามกลไกของราคาตลาดโลกนะครับต้นทุนการจัดหาที่แท้จริงของเขา
ค่ะ
เช่นเนื้อน้ำมันถ้าเนื้อน้ำมันเบนซินราคาตลาดโลกลงเนื้อน้ำมันเบนซินในประเทศไทยก็ควรจะลง
ก็คือว่าตามเขา
นะครับนะครับเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
สรุปอย่างง่ายก็คือการปรับโครงสร้างราคาน้ำมันของประเทศไทยก็คือ ทำให้โครงสร้างทั้งสามส่วนเนี่ยคือเนื้อน้ำมันภาษีและกองทุนเนี่ย ทั้งเบนซินและดีเซลเนี่ยมีความคล้ายหรือเหมือนกันนะครับก็คือหนึ่ง เนื้อน้ำมันก็ควรขึ้นลงตามราคาตลาดโลกจริงซึ่งสมัยก่อนเบนซินขึ้นลงจริงดีเซลไม่ขึ้นไม่ลงเลยถูกตรึงไว้
เราพยุงราคาตลอดช่วยตลอดอืม
ใช่ครับ สองภาษี สมัยก่อนภาษีน้ำมันเบนซินเก็บหนาห้าบาทหกสิบ ดีเซลไม่เก็บเลย
ช่วยคนจน ว่าอย่างนั้น
ว่าอย่างนั้นนะครับปัจจุบันก็เลยต
ว่าอย่างนั้นว่าอย่างนั้นว่าอย่างนั้น้
องมีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มการเก็บภาษีน้ำมันดีเซลนะครับซึ่งที่ผ่านมาเมื่อการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติก็ให้มติไว้นะครับก็มีการปรับเงินกองทุนน้ำมันลงแล้วก็เพิ่มภาษีเข้ามานะครับปัจจุบันก็มีการเก็บภาษีสัมปทานมิตรน้ำมันดีเซลอยู่ที่อัตราสามบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อลิตร
อืมค่ะ
ซึ่งก็ยังน้อยกว่า
ใช่
น้อยกว่าน้ำมันเบนซินนะครับแต่ว่าในอนาคตก็อาจจะ
เบนซิน
adjust หรือว่าปรับปรุงได้นะครับส่วนกองทุนน้ำมันที่เป็นส่วนเพิ่มส่วนที่สามเนี่ยสำหรับกลุ่มน้ำมันเบนซินซึ่งมีประเภทน้ำมันเบนซินอยู่หลายประเภทใช้เพื่อสร้างส่วนต่างราคาทำให้เกิดทำให้ ผู้ประชาประชาชนผู้ใช้น้ำมันสามารถรับทราบนโยบาย ที่แน่วแน่ของกระทรวงพลังงานได้ว่าต้องการส่งเสริมพลังงานทดแทนนะครับก็แปลว่าถ้าน้ำมันที่ไม่ผสมพลังงานทดแทนเลยก็จะแพงหน่อยเก็บกองทุนมากหน่อยขณะที่ น้ำมันที่ผสมพลังงานทดแทนเยอะก็จะได้รับการสนับสนุน ชดเชยบ้างบางส่วนนะครับเพื่อสร้างส่วนต่างราคานะครับอันนี้พูดเฉพาะเรื่องของน้ำมันเบนซินดีเซลนะครับแต่ว่าในภาคขนส่งเนี่ยยังมีเชื้อเพลิงอีกสองประเภทก็คือ
ค่ะ
ก๊าซ แอล พี จี กับก๊าซ เอ็น จี วี
ค่ะ
ซึ่ง ยังมีความจำเป็นที่จะต้องปรับโครงสร้างให้คล้ายกับน้ำมันเบนซินดีเซล นะครับก็คือง่ายๆครับเริ่มต้นจาก แอล พี จี ก็คือต้องมีสามส่วนเช่นกันก็คือต้องมีเนื้อเนื้อน้ำมันหรือเนื้อก๊าซ
เหมือนกัน เนื้อก๊าซ ค่ะ
ต้องต้องมีภาษี
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีกองทุนนะครับทั้งทั้งสองประเภทเชื้อเพลิงเนี่ยก็คือ
ค่ะ
แอล พี จี กับก๊าซ เอ็น จี วี เนี่ยยังมีองค์ประกอบเหล่านี้ไม่ครบ
อ๋อค่ะ
ไม่ครบไม่ครบ เอ็น จี วี ชัดเจนเลยปัจจุบันภาษีก็ไม่มีกองทุนก็ไม่เก็บ
ค่ะ
เนื้อแก๊สก็ถูก fix ไว้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แอล พี จี เนี่ยมีภาษีบ้างภาษีสัมปทานมิตรบ้างกองทุน
ค่ะ
มีไว้เพื่อชดเชยต้นทุน การผลิตนะครับปัจจุบัน ถ้ามีการปรับราคาเนื้อก๊าซเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็น่าจะมีภาษี บ้างบางส่วนแล้วก็กองทุนเก็บบางๆเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นการปรับ
ค่ะ
นโยบายการปรับโครงสร้างก็เพื่อให้เชื้อเพลิงที่ใช้ในภาคขนส่งเนี่ยของเราซึ่งมีทั้งสี่ประเภทน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลน้ำมันก๊าซ แอล พี จี และก๊าซ เอ็น จี วี เนี่ย
ค่ะ
มีองค์ประกอบ ของ ราคาทั้งสามส่วนก็คือเนื้อน้ำมันเนื้อแก๊ส ภาษีและกองทุนนะครับภาษีเนี่ย อันนี้ถกแถลงกันได้ว่าการเก็บภาษีอาจจะเป็นอัตราที่แตกต่างกัน
ค่ะ
นะครับเช่นภาษีของก๊าซ แอล พี จี อาจจะเก็บในระดับหนึ่งก๊าซ เอ็น จี วี อาจจะเก็บในระดับหนึ่งเป็นต้นนะครับเพื่อให้สะท้อนกับการใช้ที่แท้จริงนะครับ
ค่ะ
ส่วนเนื้อเนื้อน้ำมันหรือเนื้อก๊าซในนโยบายของกระทรวงพลังงานชัดอยากให้สะท้อนต้นทุนการจัดหาหรือต้นทุนที่แท้จริงของเขา นะครับเช่น แอล พี จี ปัจจุบันเนี่ยถูกจัดหามาจากสามส่วนนะครับก็คือ แอล พี จี ประเทศไทยมาจากโรงแยกแก๊สซึ่งมีต้นทุนหนึ่ง
ค่ะ
มาจากโรงกลั่นน้ำมันซึ่งมีอีกต้นทุนหนึ่งแล้วก็มีการนำเข้าซึ่งเป็นต้นทุนสูงสุดก็อีกต้นทุนหนึ่ง
แล้วเราจะทำยังไง
ปัจจุบันเราใช้วิธี
เฉลี่ย
เฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก ของปริมาณการใช้นะครับแล้วก็ได้ราคามาค่าค่าค่าหนึ่ง นะครับก็เป็นการ เอาเอาค่าเฉลี่ยนั้นมาเป็นกลไกในการกำหนดเนื้อก๊าซนะครับ
เนื้อแก๊ส อืม
ในอนาคต เอ็น จี วี ก็อยากจะมี นโยบายในลักษณะเดียวกันนะปัจจุบันเรากำหนดไว้เลยว่าราคา เอ็น จี วี ต้องขายราคานี้ แต่แท้จริงมันไม่ได้สะท้อนเลยฮะ
ใช่
ปัจจุบันราคา เอ็น จี วี ที่ ขายปลีกเนี่ยตกกิโลกรัมละ สิบสองบาทห้าสิบสตางค์
ค่ะ
แต่ค่าเนื้อก๊าซอย่างเดียวที่ทางปตท.จัดหานะครับรวมค่าท่อแล้วเนี่ยตก สิบสอง บาท
โอ้ก็ขาดทุนสิคะ
ยังไม่รวมค่าสถานีค่าขนส่งนะครับซึ่งค่าต้นทุน
ค่ะ
ค่าสถานีกับค่าขนส่งเนี่ยอาจจะอีกประมาณสักสามบาทเศษเกือบสี่บาทนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนที่แท้จริงของเนื้อก๊าซ เอ็นจี วี ที่ขายเนี่ยน่าจะอยู่ในระดับประมาณสักสิบห้าบาทสิบหกบาทต่อกิโลกรัมแต่ปัจจุบันรัฐบาลกำหนดไว้ว่าจะต้องขายในอัตราที่ประมาณ
อืม ค่ะ
สิบสองบาทห้าสิบ นะครับ
โอ้นั่นแสดงให้เห็นเลยว่าเรื่องของราคาก๊าซเนี่ยก็จะเป็นปัญหาที่อยากให้มีการแก้ไขในเรื่องของโครงสร้างพลังงานให้เหมือนกับน้ำมันด้วยเดี๋ยวช่วงหน้านะคะจะให้ท่านดรธวรัตน์ได้บอกนะคะว่าในเรื่องของก๊าซดังกล่าวเนี่ย
ครับ
รัฐบาลจะทำยังไงได้บ้างและจะทันมีการเปลี่ยนแปลงในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ด้วยไหมนะคะช่วงหน้าค่ะ
ครับ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่าพลังของการตั้งคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
กลับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้นะคะเรื่องของน้ำมันเนี่ยเราเข้าใจนะคะแยกเป็นสามส่วนเนื้อน้ำมันภาษีแล้วก็เรื่องของกองทุน
กองทุน ครับ
นะแต่ว่าเรื่องของก๊าซท่านดรธวรัตน์ก็บอกเหมือนกันนะท่านผู้ชมว่าก็แบ่งเป็นสามส่วน
ครับ
แต่เป็นสามส่วนที่ดูเหมือนจะยังไม่ได้มีการเข้าไป ปรับโครงสร้างเท่าไหร่นักใช่ไหมคะท่านคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดไหมคะ
ก็เป็นความตั้งใจนะครับแต่จะใช้ช่วงจังหวะที่ราคาน้ำมันไม่แพงเนี่ยปรับโครงสร้างเสียให้เรียบร้อยนะครับอย่าง เอ็น จี วี เนี่ยชัดเจนเลยว่าองค์ประกอบไม่ครบ
ใช่ค่ะ
ก็คือมีแค่เนื้อก๊าซภาษีก็ไม่มีกองทุนก็ไม่เก็บ
น่าใช้มากอ๋อไม่ควรนะคะท่านผู้ชม
แล้วแถม แล้วแถม แถมเนื้อก๊าซก็เป็น
ก็ต่ำกว่าเกณฑ์อีก
ต่ำกว่าทุนอีกนะครับเพราะฉะนั้น
อันนี้งานใหญ่นะคะที่เราจะเข้าไปปรับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องต้องมีการปรับนะครับเพื่อให้ให้เหมาะนะครับแต่ว่าปัจจุบันก็รับทราบดีครับว่า
ค่ะ
ก๊าซ เอ็น จี วี ก็เป็นก๊าซที่ ผู้ประกอบการหลายฝ่ายใช้นะครับแต่ว่าเพื่อให้เกิดความสมดุลเนี่ยเราก็คงต้องหา ช่วงจังหวะเวลาแล้วก็มีโอกาสพูดคุยนะครับกับกับผู้ที่ใช้ก๊าซ เอ็น จี วี ว่าถ้าหากจะให้ก๊าซ เอ็น จี วี มีการใช้ที่ยั่งยืนเนี่ยมีการขยายตัวการใช้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่ไม่ไม่เป็นภาระ
ค่ะ
ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าการปรับโครงสร้างเนี่ยจะทำให้เกิดการปรับโครงสร้างราคาเนี่ยจะทำให้เกิดความต่อเนื่องมากขึ้นนะครับเช่นทำให้เกิดแผนขยาย แผนขยายปั๊มนะครับซึ่งเป็นไปตามแนวท่อนะครับ
อือฮึค่ะ ค่ะ
ลดปริมาณการคอยคิวนะครับ
อ๋อยาวไปนอกปั๊มเลยค่ะทุกวันนี้นะที่เราเห็นกัน
นะครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วปัจจุบันเนี่ยทางกระทรวงเองก็พยายามส่งสัญญาณชัดว่า ถ้าหากก๊าซธรรมชาติเรามีจำกัดเนี่ยเราควรจะให้ priority หรือให้ลำดับความสำคัญแก่รถสาธารณะก่อน รถสาธารณะเสร็จแล้วมาด้วยรถที่ขนส่งของ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเส้นเลือดหลักทางเศรษฐกิจก่อน รถบ้านเนี่ย
ไว้ทีหลัง
ไว้ไว้ทีหลังแล้วเพราะมี option อื่นนะครับว่ามี option มีตัวเลือกอื่น
ใช่มีตัวเลือกอยู่ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันประเภทต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เอ็น จี วี เนี่ย ถ้าหากรัฐจำเป็นต้องเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยก็อยากจะช่วยเหลือเป็นกลุ่มโดยเฉพาะรถสาธารณะซึ่งได้แก่รถเมล์รถแท็กซี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้มีความเพียงพอและอยู่ในอัตราราคาที่ไม่สูงเกินไปนะครับไม่ทำให้ราคา ค่ารถเมล์หรือค่ารถรถรถขนส่งเนี่ยแพงเกินไป
แพง ค่ะ
นะครับส่วนรถขนส่งที่เป็นรถขนส่งสินค้าเนี่ยพยายามจะเน้นเรื่องของปริมาณนะครับให้เพียงพอนะครับก็คือรถขนส่งสินค้าเนี่ยผมมั่นใจว่าสิ่งที่เขาเป็นห่วงมากที่สุดก็คือเกรงว่าไม่มีแก๊ส
ใช่
ตีรถไปแล้วขากลับนี่ต้องนั่งรออีกสามวันเติมแก๊สแล้วค่อยตีรถกลับ
ไม่คุ้มเขาแน่นอน
อันนี้จะจะลำบากนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้มีการเพิ่มปริมาณสถานีตามแนวท่อเส้นหลักซึ่งปัจจุบันเส้นท่อก๊าซธรรมชาติของประเทศไทยก็อยู่ระหว่างการขยายตัวนะครับเรามี
ค่ะ
ท่อ โครงการท่อก๊าซเส้นที่สี่ซึ่งเป็นโครงการในเขต กรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ Eastern Seaboard หรือเขตอุตสาหกรรมภาคตะวันออกนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็จะมีเส้นท่อก๊าซที่ วิ่งขึ้นไปทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพิ่มเติมขึ้นมานะครับอย่างภาคเหนือเนี่ยท่อก็จะวิ่งไปถึงนครสวรรค์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือท่อก็จะวิ่งขึ้นไปถึงโคราชนะครับในอนาคตถ้ามีโครงการลงทุนเพิ่มเติม
อืม
และทำให้เส้นท่อก๊าซธรรมชาติของประเทศไทยสามารถขยายเพิ่มเติมได้เนี่ยก็จะเน้นการไปกับเส้นทางคมนาคมสายหลักนะครับทำให้รถบรรทุกซึ่งอาจจะต้องใช้ก๊าซ เอ็น จี วี เนี่ย สามารถที่จะหา ปั๊มสถานีซึ่งรอไม่นานแล้วก็เติมกลับมาได้นะครับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นโลจิสติกสำคัญหรือว่าเป็นระบบที่ต้องการบริหารจัดการสำคัญเลยก็คือการรองรับ
ค่ะ
โครงการขสมกนะครับซึ่งจะมีรถเมล์ เอ็น จี วี เข้ามาเพิ่มขึ้นในประเทศอีก
อ๋อ
สามพัน คัน
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งปัจจุบันจะต้องมีการพูดคุยกันนะครับระหว่างกระทรวงคมนาคมกับกระทรวงพลังงานในการที่จะหาจุด อู่รถที่เหมาะเหมาะขนาดใหญ่ในการที่จะทำให้
เติมก๊าซ
ไปเติมก๊าซแล้วไปตั้งปั๊มได้
จะทันการไหมคะเพราะรถเมล์เดี๋ยวเขาก็จะเข้ามาไม่ไม่นานนี้นะ
นะครับ ใช่ครับตอนนี้ก็เตรียมรองรับไว้แล้วครับว่ามีทั้งหมด ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยสถานีที่เริ่มดำเนินการแล้วมีสี่สถานีและจะขยายตัวเป็นสิบ นะครับแล้วก็
อืม
ในอนาคตน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าประเด็นก็คือจะต้องไปอยู่ในจุดที่เป็นอู่รถขนาดใหญ่
ค่ะ
นะครับและอู่รถขนาดใหญ่เส้นท่อไปถึงนะครับเพราะว่าถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นสถานีที่แบบชนิดที่ไม่ใช่เส้นท่อเนี่ยมันเติมไม่ทัน
ใช่ค่ะ
นะครับมันต้องเพราะฉะนั้นจุดมันจำกัด
สายส่งของแก๊สเข้าไปใช่ไหมคะ
การ ใช่ครับเพราะฉะนั้น เรื่องนี้เนี่ย โครงการที่เกี่ยวข้องกับ รถเมล์ขสมกเองก็จะเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเราอยากจะ ชี้ให้เห็นว่าเรื่อง เอ็น จี วี เนี่ย การปรับโครงสร้างราคาต้องต้องมีทั้งสามองค์ประกอบทั้งเนื้อก๊าซทั้งภาษีทั้งกองทุนนะครับแต่ว่าถ้าหากเป็นรถสาธารณะเนี่ยก็อาจจะมีมีความจำเป็นที่เน้นเรื่องปริมาณมากกว่า
อืม
นโยบายราคานะครับ
แสดงว่าภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ก๊าซ เอ็น จี วี ก็จะเข้ามาสู่ระบบการปรับโครงสร้างเหมือนน้ำมันแน่นอน
ใช่ครับ
เป็นเป้าที่ตั้งไว้และต้องทำให้ได้ด้วยใช่ไหมท่าน
ก็ อยากจะใช้ช่วงโอกาสนี้ครับที่เป็นช่วงโอกาสที่เป็นราคาน้ำมันไม่กดดันมากนักแล้วก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ กระทรวงพลังงานอยู่ในระหว่างนโยบายในการปรับโครงสร้างราคาเนี่ยจัดระเบียบซะเพราะว่าน้ำมันทั้งเบนซินดีเซลเนี่ยเราก็เริ่มจัดระเบียบละมีองค์ประกอบเนื้อน้ำมันที่ขึ้นลงตามราคาตลาดนะครับมีภาษีมีกองทุนซึ่งสะท้อนความจำเป็นในการที่จะต้องมีภาษีและกองทุนของเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แอล พี จี ก็อยู่ระหว่างการจัด เอ็น จี วี ก็จะเป็น ช่วงถัดไปครับ
อยากให้ท่านรองปลัดได้ชี้ให้ประชาชนได้เห็นนะฮะโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการปรับโครงสร้างทั้ง แอล พี จี และก็ เอ็น จี วี โดยเฉพาะเอ็น
ครับ
จี วี นี่ว่า มันจะมีประโยชน์อะไรในภาพใหญ่ไม่ไม่ใช่ให้ท่านผู้ชมวิตกแค่ว่ามันจะต้องเสียค่าก๊าซเพิ่มขึ้นนะมันมีอย่างอื่นที่เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากกว่านั้นด้วย
ครับคือปัจจุบันเนี่ยผมผมคิดว่าถ้าเป็นรถสาธารณะหรือรถสินขนสิ่งของเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอ็น จี วี เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของของคำตอบที่ได้การขนส่งที่ประหยัดนะครับแต่ว่าหัวใจสำคัญของ เอ็น จี วี ปัจจุบันก็คือปริมาณสถานีนะครับแล้วก็การเติมก๊าซซึ่งเขาจะอยู่เฉพาะเส้นเส้นทางสายหลัก
ไม่เพียงพอ
นะครับอย่างพูดง่ายถ้าไปภาคอีสานเนี่ยก็จะอยู่เส้นมิตรภาพเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ถ้าไปอีสานใต้เนี่ยก็จะไม่เจอปั๊มใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะลำบากเพราะฉะนั้นถ้าผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งสินค้า แล้ว อาจจะต้องส่งส่งขนส่งสินค้าในเส้นทางสายรองที่ไม่ใช่สายหลักเนี่ย ผมผมก็ยังแนะนำว่า เอ็น จี วี อาจจะยังไม่ใช่คำตอบเสียทีเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้ เอ็น จี วี มันยังไปอยู่กับเส้นทางที่ต้องไปตามแนวท่อนะครับซึ่งก็อยู่กับถนนสายหลักเป็นหลักนะครับ ในอนาคตไม่แน่เพราะว่าเริ่มมีเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเข้ามาแต่ว่าทางกระทรวงพลังงานเองอยู่ระหว่างการทดลองทดสอบนะครับยกตัวอย่างเช่นการนำก๊าซธรรมชาติเหลือทิ้งนะครับจากแหล่งน้ำมันที่เป็นแหล่งเล็กๆบนบกของประเทศไทยเช่นแหล่งลานกระบือก็ดีหรือว่าแหล่งภูห้อม แหล่งน้ำพองก็ดีถ้าก๊าซธรรมชาติในจุดที่เราอาจจะไม่ได้ใช้เพื่อการปั่นไฟ
ค่ะ
ก็อาจจะมาส่งเสริมไปทำ เอ็น จี วี แทนนะครับ
ค่ะ
หรือ option ที่สองก็คือการส่งเสริมให้เกิดการใช้ก๊าซชีวภาพ
อืมค่ะ
ก๊าซชีวภาพซึ่งได้มาจากการหมักของเสีย
ค่ะค่ะ
การหมักน้ำเสียการหมักขยะนะครับแล้วก็ปรับปรุงคุณภาพก๊าซชีวภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยให้คล้ายกับก๊าซ เอ็น จี วี มากที่สุดนะครับแต่ว่า ต้นทุนก็จะยังสูงนะครับแล้วก็มีการลงทุนที่ค่อนข้างมากในการปรับ คุณภาพเนื้อก๊าซนะครับและที่สำคัญก็คือเขาต้องการปริมาณของเสียเนี่ยค่อนข้างมากเพื่อให้ได้ปริมาณก๊าซที่เพียงพอในการใช้ภาคขนส่งนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
กระทรวงพลังงานเอง ทดลองทดสอบอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ solution ที่ตกผลึกเสียทีเดียวในการส่งเสริมนะครับแต่ในอนาคตเชื่อว่าในบางพื้นที่ในบางจุดเนี่ยเช่นปักใต้นะครับมี
ค่ะ
โรงงานน้ำมันปาล์มเต็มเลยนะครับแล้วก็อาจจะมีการผลิตก๊าซชีวภาพได้ปริมาณมากๆเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งส่งเสริมให้เกิดการใช้ก๊าซชีวภาพในภาคขนส่งได้ครับ
เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะเพราะว่าถ้าเกิดจะแก้ปัญหาเรื่องของพลังงานน้ำมันแล้วสามารถไปแก้ปัญหาอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นปัญหาขยะด้วยนี่ก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับประเทศไทยของเรานะ
ครับ
ฉะนั้นในเรื่องของโครงสร้างราคาพลังงานพวกเราจะได้เข้าใจให้ตรงกันนะคะแล้วก็จะได้พร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงด้วยเพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ประเทศไทยของเราพัฒนาขึ้นด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านดรธวรัตน์อย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะช่วงนี้ไปพบกับช่วงกินเที่ยวทั่วไทยค่ะ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่าพลังของการตั้งคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
สวัสดีค่ะ พบกับน้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับรายการพลังงานวันนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะน้ำได้อยู่นะคะอีกหนึ่งร้านค่ะนะคะ ที่เรียกว่าเป็นร้านที่ชื่อดังค่ะนะคะ กับสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้นั่นเองค่ะ ที่ร้านโฮโมโนซูชิที่ทองหล่อ ยี่สิบสาม นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะเรามีเชฟนะคะ ที่เรียกได้ว่ามีทั้งความรู้ความสามารถและก็ฝีมือสุดยอดจริงๆนะคะ จะมาทำ signature ของร้านมาให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้จักกันด้วยนะคะ เพื่อการไม่เสียเวลาตอนนี้นะคะเชฟอยู่ข้างน้ำแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเชฟ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับ
นะคะ วันนี้ค่ะเชฟบรรทูลของเรานั่นเองนะคะ ก็จะมาทำเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นเมนูที่เรียกว่าหาทานที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะนะคะเป็นสูตรเฉพาะที่นี่หรือว่าเป็น
เป็นสูตรเฉพาะ
signature ของที่นี่นั่นเองนะคะท่านไหนที่บอกว่าอยากจะทานซุปร้อนๆนะคะ แล้วก็อยากจะทานอะไรที่มีประโยชน์แล้วก็หาทานที่ไหนไม่ได้นะคะ มาที่นี่ต้องสั่งเมนูเมนูนี้เลยค่ะ ชื่อว่าเมนูอะไรคะเชฟ
อ่าคอนโมโน โอโทโร่ซารุอะครับ
ค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ
ใช่ครับ
มีอะไรกันบ้างคะเชฟ
ครับผม อันนี้เราจะมีเส้นเส้นเนี้ยอ่าเขาชื่ออินานิวะ
ค่ะ อินานิวะ
ใช่ครับเป็น
ค่ะ
มาของญี่ปุ่นเขาครับ
ค่ะ
เราก็ใช้เวลาต้มประมาณสี่นาที
สี่นาทีเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้หาตามซูเปอร์มาร์เก็ตมีไหมคะเชฟคะ
มีนะครับ
มีนะคะก็ไปหาดูนะคะอ่ะถัดมาเลยค่ะวัตถุดิบต่อไป
ครับผม แล้วก็อันนี้เป็นเป็นมันมือเสือครับซึ่ง
มันมือเสือ
ของญี่ปุ่นเขา
ของญี่ปุ่นเท่านั้น
หรือภาษาญี่ปุ่นเรียกโทโรโร่
โทโรโร่นะคะ
ใช่ครับ
ก็มันมือเสือนั่นเองค่ะถัดมาค่ะ
ใช่ครับ ก็จะเป็น
นี่เลยพระเอกของงานนี้นะคะ
พระเอก ครับอันนี้เป็นโอโทโร่ครับ
โอโทโร่นะคะ
โอโทโร่หรือเป็นทูน่าส่วนท้อง
ค่ะ เป็นทูน่าส่วนท้องนั่นเองนะคะอ่ะถัดมาเลยนะคะ
ครับ ครับ แล้วก็จะมีผู้อันนี้เป็นไข่ปลาแซลมอน
ไข่ปลาแซลมอนนะคะนี่เลยนะคะ
ครับ แล้วก็มี
แล้วก็มีหอยเม่นด้วยนะคะ
ไข่หอยเม่นด้วยครับ
ท่านไหนที่บอกชอบทานหอยเม่นนี่โอ้โหเมนูนี้นะคะ
แล้วก็มีอันนี้ไข่ปลาคาเวียร์ครับ
คาเวียร์ค่ะ
ครับ ก็จะมีอันนี้สาหร่าย
สาหร่ายนะคะ
ครับผม แล้วก็มีไข่นกกระทาครับ
ค่ะ แล้วด้านนี้ถัดมา
อันนี้ก็เป็นตัวนี้ก็คือเป็นโทโร่ที่เรา
สับแล้วสับละเอียดแล้วนะคะ
สับแล้ว ครับ
และ
อันนี้เป็นซอสที่ไว้ราดนะครับ
นี้ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าค่ะเชฟค่ะ
ครับ เราเริ่มจากพอต้มเส้นสี่นาทีเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราไปลงน้ำเย็น
ลงน้ำเย็น
ให้เส้นเนี่ย เย็น
มีความเหนียวนุ่ม
เหนียวนุ่ม
ค่ะนะคะ
ครับถูกต้อง
ก็จะได้มันเป็นแบบนี้นะคะสี่นาทีแล้วก็จะเป็นแบบนี้
ได้เป็น ได้ครับหน้าตาแบบนี้
นะ อ่ะ
หลังจากนั้นเราก็เอามันเนี้ย
ถัดมาเลย ค่ะ
ไปฝน ฝนเอา
มันไปฝนนะคะ
ฝนนะครับให้ได้
ค่ะ
ให้ละเอียด
ให้ละเอียด
จนได้เป็นหน้าตาแบบนี้
จากแบบนี้นะคะ ฝนให้ละเอียดแบบเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
อ่า โอเคค่ะ
เราก็ เอามันเนี้ยราด ครับ
ใส่ไปเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็
เราก็จะตามด้วย โทโร่สับ
โอโทโร่สับนะคะ
ครับโทโร่สับ
ถ้าทานทำทานเองก็ถ้าไหนที่ชอบไปเยอะก็ใส่แบบเต็มที่ไปได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ อาหารญี่ปุ่นเขาบอกว่าเป็นเหมือนศิลปะอย่างหนึ่งนะคะเชฟ
ใช่ครับ คืออาจจะให้ดูดีหน่อย
ค่ะ
หน้าตาสวยงามนิดนึง
ค่ะอันนี้เป็นไข่นกกระทานะคะ
ครับ ใช่ครับเราก็เอาเฉพาะไข่แดงครับ
เอาเฉพาะไข่แดงไข่ขาวไม่เอาตัดทิ้งไปเลยนะคะ
ครับ ครับ
นี่
แล้วก็ตกแต่งด้วยไข่หอยเม่น
นี่เลยค่ะ ตกแต่งด้วยไข่หอยเม่นนะคะ
ครับ
อย่างที่บอกว่าวัตถุดิบที่นี่นะคะกับฮอมโนซูชิเนี่ยเขาใหม่สด นะคะ อย่างหอยเม่นเนี่ยถ้าสมมติเอ่อเจอที่ไม่สดเนี่ยคาวง่ายมากนะคะหอยเม่น
ใช่ครับคือบางท่านเนี่ยลูกค้าไปทานบางทีไปเจอรู้สึกจะขมใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
คือนอกจากไม่สดแล้วเนี่ยคือบางทีเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าเก็บไว้นานไม่ได้
ค่ะ
มันจะหมดอายุ
ค่ะ
ถ้าหมดอายุมันก็เหมือนของเสียนะครับรสชาติมันจะเพี้ยนไปเลย
ค่ะ อยากจะบอกว่าที่นี่เขา
ใช่ครับ
สดจริงๆนะคะ นี
ครับ
่ หน้าตาน่ารับประทานมากค่ะ
ครับ
ตามด้วยคาเวียร์นะคะ
ใช่ครับอันนี้ก็ตกแต่งนิดหน่อย
อย่างที่บอกค่ะว่าอาหารญี่ปุ่นเป็นเหมือนศิลปะอย่างหนึ่งเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ตามด้วยไข่ปลาแซลมอนค่ะ
ครับ
อันนี้เรียกว่าเป็นสีสันของหน้าอาหารได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
ครับ หลังจากนี้เราก็
ยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ
ยังครับ
ยังนะคะ โรยด้วยสาหร่ายนะคะ
ครับ
อยากจะบอกบรรยากาศในร้านนี้เนี่ยนะคะ นอกจากได้กลิ่นหอมๆของอาหารแล้วนะคะ บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างจะค่อนข้าง private แล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็เอ่อ เดินทางสะดวกด้วย เพราะว่าอยู่ใจกลางกรุงเทพเลยนะคะ ที่ทองหล่อ ยี่สิบสาม นะคะ
ครับ
นี่เสร็จแล้วเหรอคะเชฟ
ครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ กับนี่เลยค่ะนะคะโฮโมโนโตโรสนะคะซาลุนะคะนี่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้นี่จะเป็น
เวลาเราจะทานเราก็
น้ำซุปใช่ไหมคะ
ซอส
น้ำซอสก็คือถ้าจะทานเราราดได้เลย
ราด ได้เลยครับ
นะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่เลยนะคะ หน้าตาน่ารับประทานมากๆ ค่ะวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเชฟของเราด้วยนะคะ กับเชฟบรรทูลค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณร้านนี้เลยนะคะร้านสวยๆค่ะกับโฮมโนซูชิทองหล่อ ยี่สิบสาม นั่นเองค่ะ ขอขอบคุณนะคะเครื่องสำอางสวยๆนะคะให้น้ำสวยแบบนี้กับเครื่องสำอาง บี เอส ซี ค่ะ เจอเจอกันได้ใหม่นะคะในรายการพลังงานวันนี้ที่ช่อง ที เอ็น เอ็น สอง ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันอาทิตย์นะคะมาเจอเจอกันได้ แต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยน้ำจะพาไปชมพาไปทานอะไรต้องติดตามชมกันนะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตไปชิมก่อนแล้วล่ะนะคะ กับเมนูนี้เขาบอกเป็น signature ของร้านด้วยนะคะ เจอเจอกันได้ใหม่ในอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ